สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปัจจุบันเมธี อมรวุฒิกุลฝ่าครหาอดีตแฟนตั้งท้องคบชาย2คนพร้อมกันกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งสำหรับอดีตนักแสดงเก่งเมธี อมรวุฒิกุลหลังมีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นเตรียมจะขึ้นชกไฟพิเศษกับยอดวันเผด็จ สุวรรณวิจิตรอดีตนักมวยไทยชื่อดังเก่งเมธีปัจจุบันใช้ชื่อว่าณชิต อมรวุฒิกุลเข้าวงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบกับนิตยสารละละนาหลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตก่อนจะมาเป็นนักแสดงมีผลงานละครในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2539 ถึงปีพุทธศักราช 2552 รวมถึงงานภาพยนตร์เรื่องอังยี่ลูกผู้ชายพันมังกรเรือนเจ้าพระยาอาถรรพ์บ้านนางรำเป็นต้นอย่างไรก็ตามในช่วงหลังเจ้าตัวได้หันมาเอาดีบนเส้นทางนักการเมืองในการเข้าร่วมกับกลุ่มคนเสื้อแดงและมีข่าวคราวออกมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบในแนวนูดรวมถึงเรื่องที่เจ้าตัวออกมาแฉอดีตแฟนนักแสดงหญิงโดยระบุว่าอีกฝ่ายได้โกหกว่าตั้งท้องกับตนเองและตนจับได้ว่าฝ่ายหญิงคบผู้ชายคนอื่นถึง2คนในเวลาเดียวกันแต่ที่อุ้มเด็กออกสื่อนั้นเป็นเพียงหลานเท่านั้นไม่ได้เป็นลูกแต่อย่างใดปีพุทธศักราช 2552 เจ้าตัวก่อเหตุไล่ชกนายอดิศราธรรมพิทักษ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นคนสูงอายุเพราะเข้าใจผิดคิดว่าอีกฝ่ายเป็นไม่ใช่พวกตัวเองปีพุทธศักราช 2553 ถูกกรมสอบสวนคดีพิเศษควบคุมตัวระหว่างการชุมนุมในฐานะหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เอาของสำคัญมาจากทหารซึ่งคดีนี้เมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาศาลอาญาเพิ่งจะมีการตัดสินเจ้าตัว 2 ปีไม่รอลงอาญาแต่ปราณีให้ประกันตัวสู้คดีระหว่างอุทธรณ์ที่ผ่านมาทางด้านอดีตนักแสดงระบุว่าชีวิตตนคงกลับเข้าวงการบันเทิงไม่ได้เพราะไม่ได้รับการต้อนรับโดยจะเดินหน้าเล่นการเมืองต่อไปเมธี อมรวุฒิกุลอดีตดาราดังวัย 52 ชี้ชัดตอนนี้ไม่กลัวเป็นตะคริวแล้วพร้อมลดน้ำหนัก 11 กิโลกรัมประทะยอดวันเผด็จวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ความเคลื่อนไหวมวยคู่สำคัญศึกเพชรยินดีมหากุศลระหว่างยอดวันเผด็จ vs ณชิตหรือเมธีเดิมพัน10 ล้านบาทกติกามวยสากล 5 ยก 3 นาทีพัก 2 นาทีณสนามมวยราชดำเนินช่วงเดือนธันวาคมจะได้รู้กันอย่างแน่ชัดว่าจะได้ชกหรือไม่เพราะเสี่ยโบ๊ทโปรโมเตอร์ในไฟต์นี้ได้นัดคุยกับทั้งคู่และนัดให้ไปดูน้ำหนักตัวกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ